อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าโอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับอ่าก็มาพบกันในช่วงเย็นของวันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกสาม สำหรับวันนี้นะครับ ตรงกับวันจันทร์เนาะอ่าก็ณตอนนี้เวลา สี่โมง ครึ่งแล้วนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับอ่าซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีของชุดเน้นแอดใบหอมนะครับชุดสามตัวบ้านไผ่ เมืองพลนะครับเด่นบนอาจารย์สมม่อนชิโร่เนาะแล้วก็จะมีของหลักร้อยแอดโซยุนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้เนาะก็รบกวนดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขด้วยนะครับอ่าเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเนาะเป็นข้อมูลของวิ่งล่างแอดหนึ่งนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าวิ่งล่างเก้าแล้วก็สองเข้าครบล่างเลยทีเดียวนะครับอ่าในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับให้มาที่วิ่งล่างจะเป็นเจ็ดแล้วก็ศูนย์เนาะซึ่งชุดนี้ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับใช้งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะอ่าใครที่ติดตามของวิ่งล่างแอดหนึ่งก็มารับไปเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นของเด่นล่างแอดหนึ่งเช่นกันนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าวิ่งล่างอ่าเด่นล่างสองนะครับเข้าสองหลักหน่วยของสองตัวล่างเนาะอ่าในงวดนี้ก็ให้มาอีกแล้วนะครับให้มาที่เด่นล่างจะเป็นหกแล้วก็เจ็ดเนาะอ่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เช่นกันนะครับใช้งวดนี้เป็นงวดแรกด้วยนะครับอ่าใครที่ติดตามของแอดหนึ่งเป็นสูตรเด่นล่างก็มารับไปเลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเก็บตกนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้ามายาวเลยทีเดียวนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นละอ่าเด่นบนสามเนาะเข้าสามหลักร้อยของสามตัวบนนั่นเองนะครับ ในงวดนี้แอดก็อ่ามาลงให้เหมือนเดิมเนาะเรามารับชมพร้อมกันในงวดนี้กันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมก็ให้มาแล้วนะครับ ให้มาที่เด่นบนล่างจะเป็น ศูนย์ สาม แล้วก็ แปด นะครับ เป็นเด่นบนล่างของเลขเก็บตกเนาะใครที่ติดตามของเลขเก็บตกก็มารับไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเก็บตกด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นของชุดสามตัวบ้านไผ่ เมืองพลเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับ ในงวดนี้ก็อาจจะเข้าสามตัวตรงๆก็เป็นได้นะครับในงวดนี้ให้มาทั้งหมดแปดชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมี สี่ สอง หก แปด หก สี่ สาม เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม เก้า ห้า แปด สาม หก และก็ หก แปด ศูนย์ นะครับ ใครที่ติดตามของบ้านไผ่ เมืองพลเนาะเป็นชุดสามตัวก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านไผ่ เมืองพลด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นของหลักร้อยอาจารย์เนียนนะครับ ซึ่งให้งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะให้มาที่หลักร้อยจะเป็นหนึ่ง ศูนย์ และก็สามนะครับ ใครที่ติดตามของหลักร้อยนะครับ หลักร้อยอาจารย์เนียนก็มารับไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เนียนด้วยนะครับ ใครที่ตามหาอยู่เนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนล่างชัดเจนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าหนึ่งหลักหน่วยของสามตัวบนนั่นเองนะครับ สลากออกสามเก้าหนึ่งเนาะในงวดนี้ก็มาลงให้แล้วนะครับ ให้มาที่เด่นบนล่างจะเป็นห้าและก็หกนะครับ ใครที่ตามหาของเลขเด่นบนล่างชัดเจนก็มารับไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างชัดเจนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปแอดสายฟ้านะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะเจ้านี้ก็ให้เข้าแค่เลขวิ่งบนนะครับ ส่วนชุดก็ไม่เข้าเนาะเลขชุดก็ไม่เข้านะครับ ในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมก็ให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมี เจ็ด หนึ่ง สี่ แล้วก็ แปดห้าสี่นะครับสองตัวล่างให้มาทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันก็จะมี หกแปด หกห้า หกเจ็ด แล้วก็หกเก้านะครับใครที่ติดตามของชุดสรุปแอดสายฟ้าก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสายฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งบนนะครับของวิ่งหาความสำเร็จเนาะในงวดที่ผ่านมาก็สลากออกสามเก้าหนึ่งและเก้าสองก็เข้าเก้าหลักสิบของสามตัวบนนั่นเองนะครับในงวดนี้อ่ะก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมก็ให้มาแล้วนะครับให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็นห้าและวิ่งล่างจะเป็นหนึ่งนะครับเป็นเลขวิ่งบนล่างของวิ่งหาความสำเร็จนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นชุดสามตัวบนอ่าวิ่งหาความสำเร็จด้วยนะครับ อ่าในงวดนี้ให้มาที่หนึ่งหกสี่แล้วก็ห้าหกสี่เนาะอ่าเป็นชุดสามตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีชุดรวยวิ่งหาความสำเร็จด้วยนะครับให้มาที่หนึ่งห้าหกแล้วก็ห้าห้าหกนะครับทั้งหมดสองชุดด้วยกันเนาะ อ่าก็จะเป็นของชุดสามตัววิ่งหาความสำเร็จนะครับ แล้วก็จะเป็น ชุดสองตัวบนล่างวิ่งหาความสำเร็จด้วยนะครับ ในงวดนี้ให้มาที่ชุดสองตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับก็จะมี หกสี่แล้วก็ห้าหกนะครับแล้วก็ชุดล่างให้มาที่หนึ่งสี่เนาะชุดเดียวเน้นๆเลยนะครับใครที่ติดตามของวิ่งหาความสำเร็จก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก วิ่งหาความสำเร็จทุกๆสูตรด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปบนล่างแอดหมวยหอมนะครับในงวดนี้ก็ค่อนข้างที่จะให้เร็วเนาะแอดก็เลยนำมาอัปเดตให้เร็วเช่นกันนะครับในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมให้มาที่เด่นบนจะเป็นศูนย์นะครับและชุดสองตัวให้มาที่ศูนย์สี่แล้วก็สี่ศูนย์เนาะเป็นชุดสองตัวบนนะครับแล้วก็จะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันก็จะมีแปดศูนย์สี่แล้วก็เจ็ดศูนย์สี่นะครับและชุดเด่นล่างให้มาที่แปดห้าแล้วก็ศูนย์ห้าเนาะสองชุดเหมือนกันนะครับ ใครที่ติดตามของ แอดหมวยหอมก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหมวยหอมด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นของอ่าชุดสามตัวอาจารย์เชิญมีพรหมนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่ะก็ไม่เข้าหลุดนะครับในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมให้มาทั้งหมดหกชุดด้วยกันนะครับก็จะมี หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งหกสอง สองหกศูนย์ แล้วก็สองหกสองนะครับ ชุดเน้นจะเป็นชุดที่ดอกจันสีแดงไว้นั่นเองเนาะใครที่ติดตามของอาจารย์เชิญมีพรหมก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เชิญมีพรหมด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแอดสินโคราชเนาะอ่ะก็กลับมาวงการหวยอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หายไปนานเนาะอ่ะในงวดนี้ก็มาลงให้แล้วนะครับในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมให้มาที่เด่นบนจะเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็ชุดสองตัวให้มาทั้งหมด สี่ชุดด้วยกันเนาะก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะครับและชุดสามตัวให้มาทั้งหมดสี่ชุดเหมือนกันก็จะมีสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดหก สามเจ็ดแปด แล้วก็สามเจ็ดเก้านะครับ ใครที่ติดตามของแอดสินโคราชอยู่เนาะก็มารับไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสินโคราชด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนอาจารย์สมม่อนชิโร่นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าเด่นบนเก้านะครับสลักออกสามเก้าหนึ่งนั่นเองนะในงวดนี้ก็ให้มาที่เด่นบนจะเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์สมม่อนชิโร่เป็นสูตรเด่นบนก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนอาจารย์สมม่อนชิโร่ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดเน้นนะครับชุดเน้นแอดใบหอมนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าเก้าสอง สองตัวล่างตรงๆเลยนะครับอ่าก็ให้มาที่ชุดเดียวก็เข้าชุดเดียวเนาะอ่าก็ค่อนข้างที่จะแม่นเลยทีเดียวนะครับในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามก็มาลงให้แล้วนะครับให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดหนึ่งชุดด้วยกันเนาะชุดเดียวนะครับให้มาที่สองศูนย์หกนะและชุดสองตัวบนให้มาที่ศูนย์หกชุดเดียวเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีเจ็ดศูนย์เป็นชุดสองตัวล่างนะครับชุดเดียวเช่นกันเนาะ ใครที่ติดตามของแอดใบหอมเป็นชุดเน้นก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดใบหอมด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของหลักร้อยบน แอดโซยุนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าหลักร้อยสามนะครับ สลับออกสามเก้าหนึ่งนั่นเอง ในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมให้มาที่ หลักร้อยบนจะเป็นสาม เจ็ด แล้วก็หนึ่งนะครับ ใครที่ตามหาของเด่นหลักร้อย แอดโซยุก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดโซยุด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนล่างพิชิตชัยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะก็ให้เข้าอีกแล้วนะครับ เข้าเด่นบนหนึ่งแล้วก็สามเนาะในงวดนี้ถ้าใครยังติดตามของพิชิตชัยอยู่นะครับ เรามารับชมพร้อมกันในงวดนี้กันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามให้มาที่เด่นบนล่างจะเป็นห้า เจ็ด สอง สี่ และก็หกนะครับ ใครที่ตามหาของอ่าชุดเด่นบนล่างพิชิตชัยก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากพิชิตชัยด้วยนะครับ อ่าแอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ